ด่วนแรงพีคสุดๆวันนี้ฝนตกหนักน้ำล้นคันแทนาวันนี้แรง 34 จังหวัดด้านอุตุประกาศแจ้งเตือนฉบับที่ 7 รับมือด่วนพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ 7 มีนาคมในช่วงเที่ยงซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของพื้นที่เสี่ยงที่จะมีพายุฤดูร้อนลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและในบางพื้นที่อาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาได้นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่เริ่มแผ่ลิ่มความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นลงมาเรื่อยๆลงมาปะทะบริเวณพื้นที่โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกของอีสานก็ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ ซึ่งมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมมาปะทะกับในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่เคยปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน 3-4 วันที่ผ่านมานะครับอย่างต่อเนื่องดังนั้นในด้านของการแผ่กระจายหย่อมความอากาศต่ำจากความร้อนซึ่งมีมวลอากาศเย็นลงมาปะทะก็เกิดแนวปะทะอากาศบวกกับความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามาจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้จึงทำให้เกิดพายุฤดูร้อนลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้พื้นที่ที่มีฝนตกเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งนะครับฝนโดยส่วนใหญ่ที่ตกก็เป็นฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ก็มีฝนตกหนักและในบางพื้นที่ก็มีฝนตกหนักมากเข้ามานะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ที่บริเวณพื้นที่ บ้านสบายตำบลรุ่งระวีอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนานนับชั่วโมงทำให้พื้นที่ไร่นาของชาวบ้านเริ่มได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมนะครับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนานนับชั่วโมงนะครับทำให้เกิดน้ำล้นคันแทนารวมถึงน้ำขาวโพลนไปทั่วเลยนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ รวมถึงที่บริเวณพื้นที่ภายในหมู่บ้าน บริเวณตรอกซอกซอยก็มีน้ำท่วมขังรอระบายอย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วในวันนี้ต้องเฝ้าระวังในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมก็จะค่อยๆไล่จากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานมาเรื่อยๆไล่ความชื้นไล่มวลอากาศเย็นรวมถึงแนวประทะอากาศ ทำให้มาปะทะกับอากาศร้อนที่มีอยู่เดิมนะครับในช่วงนี้จึงเกิดเป็นพายุฤดูร้อนซึ่งในวันนี้พื้นที่ที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยที่จะมีพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่ 7 มีนาคม 2568 โดยจะเน้นย้ำเฝ้าระวัง บริเวณพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี ตราด กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานครปริมณฑล นครสวรรค์ สิงห์บุรี อ่างทอง ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ยังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน ในเรื่องของพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน กระทบตั้งแต่ในวันนี้ 7-8 มีนาคม 2568 บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบน มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง หรืออยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผล และเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง รวมถึงดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วย โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีผลกระทบในวันนี้ 7 มีนาคม 2568 ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดชัยภูมิและนครราชสีมา ภาคกลาง บริเวณพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ บริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร ส่วน 8 มีนาคม 2568 ภาคกลาง บริเวณพื้นที่ จังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดชลบุรีและระยอง ภาคใต้ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร จึงขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด ต่อไปแอดมินจะพาไปดู พื้นที่เปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาคในวันนี้ 7-8 มีนาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 15-22 องศา และสูงสุด 33-39 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ บริเวณพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด 17-25 องศา และสูงสุด 32-36 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ พายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากบริเวณพื้นที่ จังหวัดลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานครปริมณฑล นครสวรรค์ สิงห์บุรี อ่างทอง ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 36-40 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนในตอนกลางวัน พายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 33-39 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก อากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากบริเวณพื้นที่ จังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 30-37 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีเมฆบางส่วน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา และสูงสุด 31-35 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 33-36 องศา จากลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ดังนั้นขอการติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ